สวัสดีครับ คลิปนี้นะจะมาคุยกันเนื่องด้วยเหตุว่าการอัปเดตเกมวันนี้เลยนะครับวันนี้เลย แล้วมีของใหม่มาครับอยู่ในเขาวงกตใต้ดินของเรา นะครับ จำได้ไหมเขาวงกตใต้ดินมีอะไรดี มี skill 9ครับนี่ มี skill 9ของมดตัวใหม่ มดนะไม่ได้ใหม่มดนะมดเก่านะครับแต่มี skill 9มาใหม่ของมดตัวนี้ มดอะไร skill 9ชื่อว่าเปลือกแข็งนะครับของมดต้นไผ่เฮ้ยเป็นเล่นไป นี่การปลูกมดต้นไผ่ครับนี่ คุ้นไหม มันคือ หนึ่งในเซตมาตรฐานของผู้เล่น แรกๆเริ่มแรกนะครับ มีอะไรนะเขี้ยวยักษ์ไผ่แล้วก็ตัวท้ายก็อาจจะเป็นแจ็คอะไรเงี้ยนะครับสมัยแรกๆเลยเนาะ เป็นมดฟรีนะครับเป็นมดฟรี ทั่วไปด้วยใส่ทับได้ทุกทับนะครับอ้าวแล้ว skill 9มีดีอะไรเกิดขึ้น สำหรับ skill 9ของต้นไผ่นะครับมันชื่อว่าการป้องกันที่มั่นคง นะ มีผลเมื่อพกมดพิเศษโทษมีผลเมื่อพกมดทหารใดๆว่ามันเป็นมดทั่วไปอ่ะ ได้3เหล่าทัพเลยครับ นะได้3เหล่าทัพเลยครับ มันจะเพิ่มอะไร มันเพิ่มรักษาครับ เอ้ย เป็น skill รักษาถึง 120% มด heal มี heal แต่เยอะแค่ไหนยังไม่รู้เยอะแค่ไหนยังไม่รู้ ต้องลองนะครับ และการป้องกันจะเพิ่มขึ้นอีก 12.5% การป้องกันของขบวนน้อยนะครับมดทหารของมันนะครับ เพิ่มอีก 2.5% ซึ่งสามารถซ้อนทับ จนกว่าจะสิ้นสุด การต่อสู้โอ้ยย่า เพิ่มทุกรอบเหรอ 12.5 เนี่ยเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีกเหรอ โอ้เพิ่มการป้องกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ทุกรอบนะครับโอ้แจ๋วเลย ปลดล็อกเมื่อถึงเลเวล10อ่ะ อันนี้คือเมื่อเอามาใช้อันแรกเลยนะก็จะได้เจ้า ฮิลมา 120% และเมื่อปลดล็อกเลเวล10นะครับจะได้อัตรา skill ที่8บวกอีก 10% แล้วก็เมื่อถึงเลเวล20นะครับปลดล็อกอีกครั้งหนึ่ง นะ ความเสียหายของ skill ที่8บวกอีก 10% และมีอัตรา 40% สำหรับระยะทางที่มีประสิทธิภาพของ skill บวก1เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่เข้าใจ ใครใช้ภาษาหมายถึงเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษลองดูให้หน่อยนะครับ แปลเป็นไทยแล้วงงครับมีอัตรา 40% สำหรับระยะทาง ที่มีประสิทธิภาพของ skill +1คืออะไร คือ skill นี้ยิงได้ไกลขึ้นเงี้ยเหรอ ไม่ ขอไม่อธิบายอันนี้นะครับยังไม่เคลียร์ภาษาไทยยังงงๆอยู่นะอ้าวอย่าว่ากันนั้นกันนี้เลย อย่างที่คุยไว้ในคลิปก่อนนะครับอย่างที่คุยในคลิปก่อนทุกครั้งที่คุณทำการปลุก นะครับคุณจะได้ อยู่ไหนวะ อยู่ในหนังสืออ่ะ แน่ อยู่ในหนังสือนี่ครับ คุณจะได้เจ้าสิ่งนี้ตอนนี้ผมเลเวล5ละ ถ้าอัพเป็นเลเวล6นี่ผมจะได้การโจมตีมดลำเลียงป้องกันมดกาชีวิตมดยิงเพิ่มขึ้นตามนี้นะครับ นี่ปลุกอะไรบ้างนะครับได้เท่าไหร่บ้างนะครับเคยแนะนำไปในคลิปก่อนแล้วลองไปหาดูนะเพราะนั้นแน่นอนครับมีมาก็อัพครับมีมาก็อัพ ซื้อเลยผมยังว่างอยู่ นี่คะแนนเหลือเฟือครับได้อีกหนึ่งอันพอดี <laughs> ไม่ได้เหลืออะไรนะ ยังไม่รู้จะอัพอะไรไง ปั๊บก็ให้ได้มาแล้วได้มาแล้วปลุกเลย ปลุกเลย ปลดล็อกนี่ได้มาแล้วได้มาแล้วนะปลดล็อกป๊อก เรียบร้อยครับคุณจะปลดล็อกได้คุณต้องเปิด skill ให้ครบก่อนนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่ซึ่งผมครบมานานแล้วนะนี่ skill 8ที่มันบอกว่าจะเพิ่มอีก 10% นี่ เพิ่มไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองดูนะครับเพิ่มโอกาสหรือเปล่าจาก 30 เป็น 40% ป่ะ แล้วพอเลเวล20 ก็ ความเสียหายนี่ป่ะ241เป็น251นี่เหรอ นะครับเดี๋ยวต้องลองดู นะครับถามผม ว่ามันดีไหม เอาตรงๆเลยนะเอาแบบ ว่าตามทฤษฎีนะผมยังไม่ได้ลองสู้ใครเลยเห็นไหมผมแค่เอามาใส่ แล้วก็ โม้ไปเรื่อยดีกว่าเรียกว่าโม้ไปเรื่อย นะครับจากทฤษฎีเลยเนี่ย ถ้าโอกาสแค่นี้ถือว่าต่ำเพิ่มมาอีก 10% ก็ยังไม่ได้สูงนักนะครับ ประโยชน์มันคืออะไร skill 8ของต้นไผ่มันคือนี่ครับไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ดูบรรทัดล่างครับ สร้างเอฟเฟกต์กดดันทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้เป็นเวลาหนึ่งรอบกดดันศัตรูเคลื่อนไหวไม่ได้ ทั้งมดนำและมดทหาร ตบไม่ได้ครับ ดีกว่าใบ ใบนี่คือมดนำเขาไม่ออก skill แต่มดทหารยังตบเราได้อันนี้คือกดดันครับ ทั้งนิ่งไปเลย นะครับถือว่า ทำให้ศัตรูหยุดอะ หยุดหนึ่งตาแต่ได้แค่หนึ่งทัพนะ ได้ <laughs> แค่หนึ่งกระบวนเขา นะครับมันก็มีประโยชน์อะ แต่โอกาสมันน้อยครับ โอกาสมันน้อย skill ก็อาจจะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับต้องลอง แต่ก็ไม่ใช่ 100% นะ แต่มันก็ไม่ใช่ 100% นะครับ ข้อดีของ skill 9น่าจะเป็นในเรื่องของ heal แต่ก็ heal แค่ 120% ก็เหมือนเดิมครับต้องลองดูว่าจะ นี่เห็นไหม จะ heal ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ผมลงรวบรวมไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเอาไปตีพมรดู นะครับ เพราะว่าเอาไปอยู่ทับหน้าเลยอยู่หน้าสุดเลยนะครับว่าตีพมรแล้วเนี่ยมันจะฮิวได้มากน้อยแค่ไหนเพราะตีพมรพลังลด นะครับ แล้วเดี๋ยวมาส่งข่าวกันอีกทีนะครับ อาจจะเป็นคลิปตัดต่อ นะ ผมยังไม่อัพคลิปนี้นะเดี๋ยวรอคลิปตีพมรแล้วมา ว่ากันอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวผมอัดต่อคลิปยาวแล้วก็ค่อยลง YouTube ทีเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับว่าตีพมรแล้วผลจะเป็นอย่างไร นะครับมาต่อกันนะครับดูรายงานการต่อสู้กับพมรนะครับผมเอาเจ้าต้นไผ่ ไปตีกับพมรมานะครับพมร18กับพมร19ให้ดูความแตกต่างนะครับพมร18นะครับ นะค่อนข้างจะหมูหน่อยนะครับไม่ยากนะครับรักษาแค่ 2,700 นะครับเพราะว่า ตบแค่2รอบเองครับตบแค่2รอบก็พมรก็หมดแล้วนะครับก็เลยเนี่ยรักษาแค่นิดเดียวนะครับรักษาแค่นิดเดียวรวมกันแล้วรักษาแค่ 2,000 กว่าเองนะครับแต่ถ้าเป็นพมร19นี่ตัวนี้พมร19มาดูกันนะครับพมร19เนี่ย ตีกันถึง6รอบเห็นไหม <laughs> ต้องตีมัน6รอบนะครับกว่ามันจะหมดนะเราก็เลยมีเวลาฮิวตั้ง6ครั้งนะครับก็รอบละ 8,000 นะครับ 8,000 ทับละ 8,000 มันมี2ทับนะครับมันมี2ทับ นะนี่มันมี2ทับนี่2ทับ นะครับ ทับละ 8,000 2ทับก็รวมเป็น 16,000 ฮิวตัวเองนะ ฮิวเฉพาะต้นไผ่นะครับมันไม่ได้ฮิวให้เพื่อนนะลองดูดิ เนี่ยมันฮิวให้ตัวมันเองนะครับเพื่อนไม่ได้ฮิว เพื่อนไม่ได้ฮิว นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย ลองดู จะเอาไปใส่ทับหลักดีไหมบอกว่าต้องลองดูนะครับเพราะว่ามันอัพในส่วนของ skill 8ให้ด้วย นะครับถ้าคุณเปิด skill 9ที่10เลเวล20เลเวลแล้วเนี่ยมันจะไป buff ให้กับ skill 8คุณด้วย นะครับเปอร์เซ็นต์ skill 8จะเพิ่มขึ้นแต่ผมยังไม่ได้ทำนะผมยังเพิ่งจะเป็นสีเขียวอยู่นะครับถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีม่วงเนี่ย skill 8ของมดไผ่เองจะแรงขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ได้มาแค่ heal กับอะไรอ่ะเพิ่มป้องกัน6รอบก็คูณเท่าไหร่อ่ะมาดู ลืมไปแล้ว มาดูต้นไผ่ดิ ต้นไผ่ นี่ครับ มันอัตรารักษา 120% แล้วก็ ถามว่าสูงไหมก็ไม่สูงนักนะครับไม่สูงนักแต่มันได้อย่างอื่นไงต้นไผ่มันมี skill 8ที่เอาไว้กดดันชาวบ้านเขาด้วยนะครับ นี่และ การป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 12.5% ซ้อนทับได้ทุกรอบ เมื่อกี้เท่าไหร่6รอบใช่ไหม6รอบก็12 6 72ว่ะ ใช่ไหมจุด5ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างน้อย 72% เนี่ย ที่มันเพิ่มป้องกันขึ้นมาในเมื่อถึงรอบที่6นะครับ คือยิ่งสู้ยิ่งถึกโล่ยิ่งหนาขึ้น นี่นะแล้วก็ยังฮิวตัวเองได้ด้วยก็ถือว่า เป็นสายแท้งเต็มตัว นะครับถือว่าเป็นสายแท้งเต็มตัวสำหรับต้นไผ่นะ เดี๋ยวลองให้มันอัพเป็น อะไรอะ สีฟ้าสีม่วงนะครับนี่มันก็จะเปิดตรงนี้เนี่ยสีฟ้ามันก็จะเปิดตรงนี้อัตรา skill ที่8บวกอีก 10% นะครับและสีม่วงก็ความเสียหาย skill ที่8บวกอีก 10% นะครับนี่ และมีอัตรา 40% สำหรับระยะทาง ที่มีประสิทธิภาพของ skill บวก1อันนี้ยังไม่รู้อะไรนะครับแปลแล้วงงๆอยู่ นะแต่ว่า พอเป็นสีม่วงเนี่ยถือว่าเจ๋งขึ้นอีกขั้นนึงเลย นะครับก็เดี๋ยวต้องรอเพราะว่า โปรตีนปลุกไม่มีแล้ว <laughs> นะ ที่สำคัญยังไม่ได้อัพดาวเลยนะครับเอาเปลือกต้นไผ่ไปอัพชาวบ้านหมดแล้วนะครับ <laughs> แม่ไม่คิดว่าจะมี skill 9ของต้นไผ่ออกมา เพราะฉะนั้นตัวอื่นๆที่ไม่ใช่มดเกาะนะครับมีสิทธิ์มี skill 9กันทุกตัวเลยมั้งเนี่ย <laughs> นะเผลอๆมดขับมีนี่ฮาเลยนะ <laughs> นะครับก็ถือว่าโอเคอะนะครับเพียงแต่ skill หลักๆของมันเองเนี่ยมันค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำนะครับตั้งแต่ skill 2นะครับมีโอกาส 40% ก็ถือว่าไม่สูงนักยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ นะครับโจมตี 275 นะครับ นะ skill 5นะครับ1การเต็มรอบคือ เสียไป1รอบรอบแรกไม่ได้ใช้นะครับมีโอกาส 60% ก็ค่อนข้างสูงนะครับเกินครึ่งมานิดนึงนะครับ ที่จะโจมตีแรงขึ้นแต่ว่าต้องชาร์จ1รอบ นะครับพอเป็นชาร์จ1รอบเนี่ยปกติผมไม่ค่อยจะเอานำ นะครับมักจะเอาไว้ใส่แถว2แทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเพราะว่า ถ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะจังบางที skill ยังไม่ทันออกเลยตายซะแล้ว <laughs> ก็เลยเหมือนเขาก็เลยเอา skill 9มาช่วยเพราะว่ามันมี heal แล้วก็มีเพิ่ม buff ป้องกัน นะครับทำให้อยู่แถวหน้าได้ด้วย skill 9ก็คืออึดขึ้นแล้วก็ heal ตัวเองได้ด้วยนะครับ skill 7ก็คือ เพิ่มเลือดให้กับกองทัพทั้งหมดในกระบวนนะครับ10เท่าไหร่นะ 15% นะครับแล้ว skill 8นี่คือตัวตึงของมันนะครับโอกาส 30% แต่โอกาสมันน้อยเหลือเกินนะครับ ต้องเปิด skill 9ให้เป็นสี ลองดูเนี่ยลองดูนะว่ามันจะเพิ่มไหมนะครับ ให้เป็นสีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าสีม่วง นะแล้วก็สร้างความเสียหาย241ในเปอร์เซ็นต์ความเสียหายนี้น่าจะเพิ่มด้วยการเป็น skill 9สีม่วงนะครับ นะนี่ และยังมีผลเอฟเฟกต์กดดันนี่ทำให้ศัตรูขยับไม่ได้ นะครับเคลื่อนไหวไม่ได้ทั้งไอ้ทัพ มดทหารแล้วก็แม่ทัพนะครับแม่ทัพ มดนำนะครับ หนึ่งรอบ แต่โอกาสน้อยหน่อยน้อยไปหน่อยนะครับโอกาสน้อยไปหน่อย ก็อาจจะต้องอัพ skill 9ให้เยอะขึ้นนะครับ ก็ ถ้ายังไม่มีมดอื่นก็เอามาต้นไผ่มาใช้แทนเขี้ยวยักษ์ก่อนได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าเขี้ยวยักษ์เองมันก็มี skill 9นะครับนี่ก็มี skill 9เหมือนกัน ก็แต่ว่าไม่มี heal นะครับ skill 9ของเขี้ยวยักษ์เป็น ในเรื่องของการโจมตีนะครับเน้นโจมตี นะ ลองดูครับมันก็ทำให้สนุกขึ้นแล้วก็ไอโอกาสที่มัน ไม่เท่ากันเนี่ย 30% 40% 50% เนี่ยโอกาสที่จะออก skill อ่ะมันพอมันไม่ถึง 100% ปุ๊บเนี่ย มันทำให้เกมสนุกคือได้ลุ้นทุกครั้งว่า คนที่เติมมาจริงๆเนี่ยอาจจะ พลังโจมตีสูงกว่าเรามากแต่ skill ไม่ออกไง พอ skill ไม่ออก ก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะครับนี่คือความสนุกของเกมมดครับ ลองดูครับ ลองดูครับต้นไผ่นะ เปิด skill ให้ครบแล้วก็อัพ skill 9อย่างน้อย1อัน เพื่ออะไรเพื่อเอา buff ในหนังสือนะครับในหนังสือที่มี buff ที่บอกไปแล้วนะครับ เนี่ยหนังสือภาพประกอบเนี่ยที่มี buff ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมขาดอีกเท่าไหร่เองขาดอีก 2,000 นะครับก็จะได้ buff เพิ่มอีก1ชุด นะ buff เนี้ยเป็น buff ที่ซ่อนอยู่นะครับ buff ที่ซ่อนอยู่ ไม่ธรรมดา นะครับเอามาใช้ได้แต่คุณก็ต้องอัพ หลายๆตัวหลายๆมดนะครับเนี่ย นะไม่เท่ากันเปิดใหม่เลยได้10,000นะครับเปิดใหม่เลยได้10,000อัพสีฟ้าได้ 4,000 ป่ะอัพสีม่วงได้ 6,000 ป่ะ นะครับเอ้าลองดูครับ ลองดู ถ้า มีข้อสงสัยอื่นใดก็ โพสต์มาถามในเพจเกมมดได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจเกมมดไว้ให้ นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้นไผ่ตึงแล้วจ้า